เอาไปตอนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดสัมมนาลูกค้ารายใหญ่ประจำปี 2567 ครับเป็นการส่งเสริมการพัฒนาด้านพลังงานทดแทนไปสู่พลังงานสะอาดและก็เป็นการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับพร้อมเตรียมขยายกำลังการผลิตเพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจครับ ที่โรงแรมทวินโลตัสอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนายจำเนียนบุญแก้วผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการสัมมนาลูกค้ารายใหญ่ประจำปี 2567 ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีลูกค้ารายใหญ่นะครับเป็นผู้ใช้บริการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าร่วมครับ
ค่ะโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าก็มุ่งเน้นสู่ความเป็นองค์กรที่ทันสมัยพัฒนาการดำเนินงานการไฟฟ้าแบบครบวงจรค่ะและยึดหลักธรรมาภิบาลดำเนินการโดยความโปร่งใสปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันตอบสนองนโยบายภาครัฐและยุทธศาสตร์เน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลางค่ะโดยการจัดงานครั้งนี้ค่ะก็เพื่อนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้าทุกภาคส่วนเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงพัฒนาระบบให้ดีขึ้นซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตสินค้าหรือบริการจนการประหยัดพลังงานไฟฟ้าตามนโยบายภาครัฐและสามารถวางแผนการใช้ไฟฟ้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
ภายในงานนะครับมีการฟังบรรยายเรื่องของการติดตั้งเครื่อง EV Charging Station นะครับการตอบคำถามการแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นระหว่างผู้รับบริการและผู้ให้บริการเพื่อจะได้กำหนดทิศทางการลงทุนให้สอดรับกับแนวโน้มพลังงานในอนาคตรวมถึงรวบรวมความต้องการและก็ข้อเสนอแนะของลูกค้าเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขงานด้านบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ตอบสนองต่อลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับฟังเสียงจากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ภาคใต้นครศรีธรรมราชกันครับ
ค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ก็เพื่อที่จะ เป็นการพบปะกันนะครับระหว่างผู้ใช้บริการกับผู้ให้บริการก็คือการไฟฟ้าภูมิภาคและก็ลูกค้านะครับเพื่อที่เราจะรับฟัง ปัญหาอุปสรรคต่างๆในการใช้ไฟฟ้าว่าลูกค้าเนี่ย ก็มีปัญหาอะไรบ้างเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ผู้ใช้ไฟเนี่ยมีความพึงพอใจในประสิทธิภาพของการบริการเราเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเรามีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าความเติบโตของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับเราปัจจุบันเรามีสถานีไฟฟ้าอยู่2สถานีนะครับก็คือในอำเภอเมืองนะครับก็คือนครศรีธรรมราช1และก็นครศรีธรรมราช2ซึ่งอาจจะเกิดปัญหาไฟดับบ้างนะครับทีนี้ เราก็มองเห็นถึงความสำคัญว่าพื้นที่เมืองเนี่ยควรจะให้มีไฟดับน้อยที่สุดก็เลยขยาย ตั้งโรงสถานีไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก1สถานี